เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับทางด้านของเผ่าไซบอร์กนะครับ ขั้นแรกนะครับคือหนึ่งแล้วนะครับ เราต้องมีเป็นทางด้านของ ที่เสกหนวดดำนะครับ คือมันจะได้จากที่เจ้าทะเลนะตีเจ้าทะเลกับเก็บกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงครับก็ขึ้นเลยครับ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ แล้วขั้นต่อไปนะครับ คือเราต้องไป ตี เราต้องไปกดชิปบอสรอนะครับแล้วเราก็ต้องไปตีบอสรอนะครับ จนกว่าจะได้ชิป เขียวๆมาไม่ใช่ขาวๆนะเขียวๆนะครับ หลังจากเราได้มาแล้วนะครับ ให้เรานะครับ ไปกดตรงไอ้นี่ที่เดิมนะครับไอ้ตรงที่จะไปตีบอสรอต่อนะแบบไม่ต้องซื้อชิปนะครับพอกดแล้วนะครับ มันจะมีห้องใต้ดินโผล่ออกมานะครับ จะเป็นแบบที่ซื้อเผ่าไซบอร์กนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 เงินม่วงนะครับสำหรับเผ่าไซบอร์กนะครับ หลังจากเราซื้อมาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาทำ เผ่า V2 V3 น่าจะใช่นะครับ เราก็ต้องมาทำให้มันแบบว่ามีไอเนี่ยออร่าแบบมีหน้ากากแบบผมนะครับ ตัวเนี้ยเขียวๆนะเห็นไหม หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผม จะมารีวิวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ผมก็ไม่มีความรู้อะไรมากนะครับ แต่ก็พอทำได้นะครับเพื่อนผมสอนมานะครับ เดี๋ยวผมก็ไปรีวิวกันเลยนะครับ แป๊บนึงนะ ไป นี่ครับ เจอมอนละ เดี๋ยวผมเปิดเผาสบายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าเท่เลยนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนผมนะ คนในแคนผมนะครับ ช่างเขานะครับ รอก่อนรอก่อนอย่าฆ่าอย่าฆ่าบอกเพื่อนละ แต่น่าจะ ทันอะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อนะครับ อะไรอะเขาบอกให้ผมมาดิสนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกับมอนตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็เปิดเลยนะครับ ก็จะทำการทำ damage นะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ 4,056 นะครับ แล้วก็น่าจะบวกความถึกด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะใช่นะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้นะครับ ผมก็มารีวิวเฉยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องภูเกมมิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย